วันนี้ทำสั้นๆให้เพื่อนหายคิดถึงนะคะ ลองมาดูว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้มีโอกาสกลับเข้ามาคุยกันอีกไหม อืม มาลองดูกันเลยค่ะ ตอนนี้แพทมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่เหมือนไม่เห็นทางเลยอะว่าเขาจะกลับเข้ามาได้ยังไง ถ้ามันจะเป็นไปได้ไหม คุณค่อนข้างจะแบบ รอนะ บางคนรอว่าว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า หวัง บางคนมีโอกาส มีมีความหวังอยู่ในนั้นนะคะ แพทมีความรู้สึกว่า บางคนถอดใจ ท้อใจ คือไม่รอแล้ว หรือว่าอาจจะกึ่งรอกึ่งรู้ว่าเขาคงไม่กลับมา นั่นมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะมันนิ่งเหลือเกิน ทางฝั่งเขาก็นิ่งเงียบ แบบว่าบางคนบล็อกกัน บล็อกกันทุกทุกช่องทาง ไม่ว่าจะโซเชียลไหนบล็อกหมด นะคะ แล้วก็ดูซิว่า แพทมีความรู้สึกว่าคุณบางคนเนี่ยเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วเดินออกมาแล้ว แล้วก็ไม่ ไม่อยากจะหันหลังกลับเข้าไปแล้ว แต่ถามว่ารอไหม มันมีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นนะ มันมีความ เป็นไปได้อยู่ตรงนั้น อืม แพทมีความรู้สึกว่า หลายๆคนหวังว่าขอให้มันเป็นไปได้ อยากมาเคลียร์ใจเท่านั้นเอง บางคนอ่ะไม่ได้ว่าอยากให้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าอยากให้เขากลับเข้ามาเคลียร์ใจกัน ว่าจะเอายังไง หรือว่าขอโทษ หรือว่า อ่า จบกันไหมจริงๆแล้ว คือ คือมัน มัน มันยังค้างคาอยู่ในใจนิดๆ หรือว่าบางคนอยากจะแบบอยากแก้แค้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ถามว่าเขาล่ะ เขา คิดจะกลับมา หรือมีโอกาสจะได้กลับมาไหม แพทว่ามี เพราะว่าคนคนนี้เขาก็รอโอกาสนั้นอยู่เหมือนกัน บางคนบอกว่ารอให้ใจเย็นลง อืม แพทมีความรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ย คนของคุณอ่ะ รอให้ใจเย็นลง รอให้พูดกันรู้เรื่องก่อน เพราะว่าบางตอนที่จบกันไปหรือว่าฉากกันไปเนี่ยอาจจะ ทะเลาะกันหนักๆ อ่า จะมีคำพูดแย่ๆใส่กัน แต่ว่าตอนเนี้ยมัน มันจะมีการตัดสินใจนะ ไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือ หรือไม่กลับมาเนี่ย เดี๋ยวขอดูนิดนึง โห ตอนที่จากไปอ่ะเจ็บมากๆเลยนะคะ เจ็บทั้งคู่เลยอ่ะ ทั้งเขาและคุณอ่ะ เพราะว่าเหมือนกับสาดใส่กันแบบจัดเต็มนะ ลองดูซิ โห คุณ ทั้งเขาและคุณหนักจริงๆ สำหรับคู่ของคุณที่มาดูแรนดอมวันนี้ แพทมีความรู้สึกว่า เป็นไปได้คือแบบมีอะเป็นไปได้ว่าจะมีเบอร์มือที่สามเป็นไปได้ว่าจะการการแตกหักมันมันเกินเยียวยาแต่ก็ยังอยากจะกลับเข้ามาคุยแพทมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะ ในความสัมพันธ์นี้ ที่เขาจะกลับเข้ามาคุยมาเคลียร์ใจหรือมาขอโทษหรือว่ามาพูดอาจจะไม่ได้คำขอโทษแบบตรงๆอาจจะเป็น ขอโทษแบบอ้อมๆแบบคนมีอีโก้เคยเห็นไหมก็จะแบบทักมานิดหนึ่งว่าเธอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแพทมีความรู้สึกว่าคนที่มาดูคลิปนี้แพทค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวเขาจะมีโอกาสทักเข้ามาพูดคุยกัน ค่ะหวังว่าทุกคนจะได้กำลังใจจากคลิปนี้นะคะแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด follow กันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสักคลิปเดียวและสำหรับใครที่ต้องการมาดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่ค่ะบาย